มาเดี๋ยวโต้ <laughs> ตัวนี้มันชื่อโต้นะครับผมนี่ นี่เสือ นี่เควินหมาฝรั่งมานี่หมาฝรั่ง <laughs> ตัวนู้นไอ้นะนะครับผมจริงๆมีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าตายไปแล้วนะครับผม นี่นะครับผม 1 2 3เมื่อวานมี5ตัวนะครับผมก็ปิดไปแล้ว2ตัวก็เหลือจริงๆมันเหลือ2ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ติดมัดจำไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เอาส่งให้ลูกค้า VIP ครับผมคนนี้ซื้อประจำแต่ว่าเก็บไว้ก่อนประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นี้เขาถึงจะสั่งเอานะครับผมนี่ ส่วนเหลือ2ตัวนี้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะครับผมนี่ กินหญ้าดีมากเลยตัวนี้ก็บราหมันนะครับผมนี่ ส่วนตัวนี้ วัวเมืองนะครับผมแต่ตัวนี้เล่นได้นะครับผมนิสัยดีนะครับผมแต่จะโซนหน่อย ชอบพาไอ้2ตัวนี้ออกไปข้างนอกนะครับผมเดี๋ยวผมจะเกลี่ยขี้ให้มันนะ ไว้พวกก่อไฟไว้ให้วัวนะครับผม ไอ้โต้ไอ้โต้
ยอมเมื่อน้องอ้วนหือ
<laughs> ไอ้นะไอ้นะ <laughs> เดี๋ยวให้พ่อ ก่อไฟให้มันนะเพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนมันจะมีแมลงเยอะ ก็ผมใช้โซลาร์เซลล์นะครับผมมันไม่ค่อยสว่างเท่าไฟบ้าน เรียบร้อยครับทุกวันก็จะประมาณนี้นะครับก็เกลี่ยขี้ตัดหญ้าให้วัว เลี้ยงวัวส่วนใหญ่ผมจะทำงานนะผมช่วงปิดเทอมนี่ ก็มีแต่พ่อที่อยู่นี่ เขาก็ทำนะครับผม ก็ค่อยช่วยกันไปผมก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็ช่วยๆเหลือกันไปก็อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเนาะเพราะบ้านผมจน ต้องทำวัวเลี้ยงวัวขายเนี่ยครับแค่ก็ฝากติดตามวัยรุ่นทำมาหากินด้วยนะครับผม ใครสนใจวัวก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับผม 0629572543 ขอบคุณครับ